อ้าว one two three
สวัสดีครับ พบกับช่องสองพี่น้องท่องโลก Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่
วันนี้หิ้วอะไรมาเยอะแยะมากมาย
สวนทวีช
ห้ามเสียงดังห้ามเสียงดังเกินไป
นี่อยู่ที่สวนทวี
ไป วันนี้เป็นกิจกรรมวันอะไรลูก
วันวาเลนไทน์ครับ
วันวาเลนไทน์
วัน ความรัก
อ๋อเหรอครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูเนาะว่าวันนี้โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับทั้งวาเลนไทน์และใส่ชุดตรุษจีนนะครับมันช่างเข้ากันจริงๆแดงชมพูนะครับ และตอนนี้นะครับเราจะไปข้างในกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ตุดุนตุดุน เราจะไปข้างในกันแล้วนะครับ นี่นะครับบริเวณรถราง อืม ครับ นี่เป็นบริเวณนะครับ อันนี้ที่เราอยู่นะครับ มีจักรยานให้ปั่นด้วย
แต่เขาอนุญาตให้ปิดเข้าด้วยนะ
เราติดรูปหัวใจด้วยนะครับนี่เลย เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไป
ถ้าบอกคุณครู
อื
วันให้มาเนี่ย
มเหรอครับ เดี๋ยวไอเฟสข้างในมีอะไรบ้างลูก เดี๋ยววัดไข้ด้วยนะครับ
ตกไม่นะตกอี ระวังตก ครูอ้อนกับครูแตนและครูวัน
อยู่ตรงไหนลูก
ครูแตนมาสายเกิน แต่วันนี้ครูแตนมาอยู่ครับ
ขอสวัสดีนะครับทุกทุกท่าน ผู้ปกครองแล้วก็ คณะของนักเรียนนะครับ ต้นเกมนะ สวนไม้ดัดนะครับพญานาคต้นน้ำเนี่ยมีสวนหิน ด้านหน้าจะเป็นศูนย์รวมของไม้ดัด กระโจมน้ำตกจำลองป่าดิบชื้นนะ ด้านในนี้จะเป็นสวน ไม้ดัดเก่าแก่นะครับ สวนนี้อายุอานามนี้ก็น่าจะเข้าห้าสิบปีแล้วนะสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบแปดปีนะครับ กระโจมน้ำตกจำลอง ป่าดิบชื้นแคคตัสต่างๆอาคารที่พักนะครับโซนห้าของเราจะมีอาคารที่พักมีโรงแรมนะครับอยู่ด้านหน้า ไปโชว์มีนกกระจอกเทศมี
นี่สนามเด็กเล่นนะครับ
ควายมีอูฐมีหงส์มีห่าน มีม้ามีกระต่าย ควายอนุรักษ์อันนี้อันนี้สำคัญนะครับอันนี้อันนี้บอกค่อยมีแล้วหายากนะหายาก ควายควายควายอนุรักษ์ควาย <laughs> เออ เกิดที่นี่โตที่นี่ใหญ่ที่นี่มีม้าแคระนะฮะมีอูฐนะอูฐ อูฐนะครับอูฐ อูฐแอฟริกา
ว้าว อูฐ อ๋อ ผักเมื่อกี้เขาเอามาให้
นกกระจอกเทศนะนกกระจอกเทศ อยู่ในกรงขนาดใหญ่
น้องแฟมรู้ไหมเขาปั่นน้ำอย่างนั้นทำไม เฟสเขาปั่นน้ำทำไมลูก
คืออะไรนะ
เขาปั่นน้ำทำไมเนี่ยกังหันน้ำอะ
นกยูงนะครับนกยูง
ไม่ใช่ เพิ่มออกซิเจนหรอก
นกยูงไก่ป่าไก่แจ้ อยู่ข้างบนนะครับ มันยังไม่ลงมาไก่นะไก่แจ้ ไก่ป่าไก่แจ้ไก่ ต่างๆนะเป็ด หงส์ห่านอยู่บริเวณที่นี่หมดเลยนะสวนสัตว์ รอบๆ อ่าหมดแล้วนะครับสวนสัตว์อันนี้จะเป็น เข้าไปในสวนต้นไม้ต่างๆ ที่อยู่ในสวนนะฮะ ต้นไม้มีเยอะแยะนะครับ คำทวี
เห็นอะไรหรือเปล่า
อะไรครับ
ลูก
ดอกบัว
ต้นดอกไม้พวงครามนะครับกำลังออกื
อ ม
ดอกอันสวยงามนะ มีบ้านไม้หนึ่งร้อยปีนะครับสามหลัง
โอ้ พญานาคนั่นเอง เจ๋งมาก โอ้ ไอ้เวทตรงนั้นอ่านว่าอะไรเนี่ย นั่นไงใหญ่ๆอ่ะ ป้ายใหญ่ๆอ่ะ สวนทวีชล ฮอ Horizon Horizon มีคนตามเรามาด้วย ไปเที่ยวด้วยกัน โอ้โห เป็นป่าในเมือง อีกหนึ่งรอบเลยเปล่า ขอให้พาไปอีกหนึ่งรอบ เขาวงกตรอบที่สอง เล่นอะไรนะ เล่น เล่นของเล่นตามใจเลยเหรอ มา ลงมาได้นะ ลงมาค่อยๆลง ไป ไปได้เลย ไปลูก เล่นไป กรุณารักษาความสะอาด <laughs> งานเด็กเล่นนี้สำหรับเด็ก แปดถึงสิบ ขวบต้องมีผู้ใหญ่ดูแลนะครับ
วันที่พิเศษสุดๆนะคะเป็นวันครอบครัว
ตอนนี้ ตอนนี้เรามาเลือกที่นั่งจับจองที่นั่ง
เป็นการปิกนิกนอกบ้านนะคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นปิกนิกครอบครัวใหญ่นะคะเราจะมาพบปะสังสรรค์นะคะ
ตรงนั้นก็ได้นะ ได้หมด
กับกลุ่มเพื่อนของลูกๆนะคะ
จะได้ไม่เสียตาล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 า
อืม นี่ ริมต้นไม้นี่
ใช่ค่ะเพราะว่าบางครอบครัวนะคะ
เออ อ่า
เด็กๆปีหน้าก็จะแยกย้ายไปอยู่โรงเรียนใหม่กันแล้วนะคะ ส่วน
เอาขนมไปให้
บางคนก็ยังอยู่ด้วยกันต่อนะคะที่โรงเรียน
รอก่อนดิ รอก่อน อ่าลงมา ว้าว อ่าน้องแมวสไลด์ลงมา เชี่ย ไอเพชรแบบนี้เพราะว่าเสื้อมันจะเปื้อนอ่ะ ให้สไลด์ลงมาเดี๋ยวจะโดนน้องต้องดูด้วยอย่าให้มี
ลงนี่ล่ะ
เพชร
ครับ
มายัง
อะไรนะ
ลงมายัง
ยัง
อยู่ไหนเนี่ยลงมา
ได้
ไม่เอาหน้าลงนะลูกเดี๋ยวเสื้อเสื้อมันจะเปื้อน
พ่อผมก็ไปดูที่ท่าเลย
มาเลย
เอ๋
เย้ ดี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 
ไม่เป็นไร
เป็นเลย
สุดยอดมากเลยนะคะ กราบเรียนเชิญค่ะ อาจารย์เทิดศักดิ์มา
หลังคาตรงนี้
จัดการและผู้รับการอนุญาตโรงเรียนและอำเภอนะคะ กล่าวต้อนรับผู้ปกครองอาจารย์สอนที่มาในวันนี้เพื่อครอบครัวค่ะ และรั้วของตัวเอง
ไหนลองกินหน่อย โอ้ ทำหน้าอร่อยนะ อืม เวทกินหน่อย โนมาแล้วนอ mini heart mini heart mini heart หน่อย mini heart ใครทำ mini heart เป็นบ้าง ใครทำสวย เฟสได้สองข้างเลย แซมได้สองข้างไหมแซมว่า ทีที